สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องฟ้าอีกแล้วนะคะ กับนะคะวัยรุ่นทำงานทำเงินต้องคันนี้เลยนะคะ แต่งรอบคันเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาเริ่มที่ล้อคู่หน้าของเขากันเลยค่ะ ล้อคู่หน้าของเขานะคะ แต่งเป็นแม็กเวลนะคะ 5 ก้านน็อตเรย์สีแดงนะคะ และมาในส่วนด้านหลังของเขานะคะ เป็นล้อกระทะผ่านะคะ ยางมิชลิน XCD2 แบบนี้นะคะ เป็นยางปี 2022 นะคะ และก็ด้านข้างของเขานะคะ แต่งด้วยสติกเกอร์ BRC ให้แบบนี้นะคะ และด้านท้ายของเขานะคะ แถมด้วยค้ำหลบป้ายสีไทเทหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย และรถคันนี้นะคะมาพร้อมกับตู้ใหม่นะคะ สูง2 เมตร 10 ลงทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะ และเรามาดูภายในรถคันนี้กันค่ะ ภายในรถคันนี้นะคะ คลุมโทนด้วยสีดำนะคะ สไตล์ของ Toyota Revo นะคะ และก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 7 นิ้วนะคะ รถคันนี้มีเกียร์ 5 สปีดเกียร์นะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กทั้งหมด 3 ลูกนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2004 นะคะ ให้กำลังแรงม้าที่ 150 แรงม้านะคะ รอยรูอาร์ครอยกลมๆต่างๆ ยังคงเดิมนะคะ และที่สำคัญนะคะ แผ่นเพจยังติดแนบสนิทติดกับตัวรถยนต์แบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าเดิมนะคะ ยังอยู่ติดแนบสนิทกับฝากระโปรงแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Toyota Revo 2.4J ไฟฟ้าปี 2018 นะคะ ราคา 469,000 บาทนะคะ เป็นรถกระบะตอนเดียวติดตู้ทึบคันนี้นะคะ หวังว่าจะเหมาะกับวัยรุ่นวัยทำงานอย่างเรานะคะ ถ้าสนใจนะคะ โทรด่วนที่เบอร์ 0814999044 นะคะ หรือจะมาที่สาขาของเราก็ได้นะคะ ที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าในการทำคลิปในครั้งต่อไปค่ะ